โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย น้องๆเห็น ปืนในมือพี่ไหม ใช่แล้ว มันก็คือ อัก นั่นเอง เอ ยู จี อะคือ patch ใหม่มันอัปเดตมาแล้ว อักมันสามารถยิงคนแล้วกลายเป็นเวลสามได้อะ บอกเลยว่าโคตรมันใครยังไม่ลองเล่นก็ มาดูพี่ก่อนได้แล้วแล้วก็ไปลองเล่นดู โอเคก่อนจะเริ่มคลิปก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไปในเกมกันเลยนะครับผม โอเคอันนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ เกมนี้พี่เลือกลงเป็นเขตบิมาซากิเขตประจำใจเลย แต่เดี๋ยวมันจะมีอักไอพี่เปล่าวะ ปืนอะไรวะออกเสียงอย่างยากเลยอักอัก <laughs> ออกเสียงยากจัดเลยแล้วมีตัวด้วย มีอักเปล่าไม่เห็นมีเลย ก็สามไง เอาจะย่อ <laughs> ไม่ทันอะลากหัวตายไปแล้วเอ้ยนี่ไงอักลงปุ๊บได้ปั๊บ ครั้งนี้เจมโคตรใจดี หุยกดผิด ตื่นเต้นจนนิ้วนิ้วพันอะ ก็เกมนี้ได้อาร์คแล้วครับแต่ไม่ว่าจะตายก่อนไหม ตอนแรกพี่คิดว่า เอ็ม หกสิบ บวก อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ นี่ไง เห็นไหมพอยิงคนได้หรือไม่ก็สร้างได้เมจอะมันจะขึ้นแบบเนี้ย มันจะขึ้นไออัพอะ แล้วเมื่อกี้ใครลิงเอาวะ เฮ้ยยิงจากตรงไหนวะ ใครมันห้าวมายิงเราวะเนี่ยอยู่ด้านบนแน่ ใช่เปล่า ได้ยินเสียงเหมือนปืนพกอยู่ด้านบนอะ นั่นไง ขึ้นไปทำอะไรวะ โคตรลั่นอะอันนี้แค่เวลหนึ่งนะคอยดูเวลประมาณ เวลสามอะ ก็มันเวลตันอยู่แล้วนี่ คือโคตรรัวเลย แต่คือมันจะมีตัวเปล่าวะนั่นไงพูดถึงก็มีเลย ดูดิ โคตรมันยิงขวาอย่างโคมอะ แต่คือตอนนี้เวลสองแล้ว เวลสองจะคมไหม ดูดิเวลสองเขาลั่นแล้วเนี่ย คือปืนนี้ข้อเสียคือมันต้องยิงคนนะถึงจะอัพได้ มันจะไม่สามารถเลยเนี่ยอัพจาก ตู้ได้อะมันต้องยิงคนอย่างเดียวอุ้ย ใครมันยิงเราอะ ยิงจากตรงไหนเมื่อกี้ เอายิงแล้วหายเลย ดูดิ คมจัด เนี่ยใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะ <coughs> แต่อย่าเล่นกันเยอะเกินเดี๋ยวพี่ไม่มีปืนเล่น แล้วขี่รถห้าคนเลยละกัน หอนาฬิกาน่าจะมีตัว อักตั้งเกมเลยดีเปล่าเกมเนี้ย เปิดตู้ดิเปิดมันก่อนสิ อุ้ยปืนแล้วนะสกาสาม คือสกาสามพี่ว่ามันก็โหดนะแต่มันก็ สู้อักสามไม่ได้อะ เดี๋ยวไปหาตัว เล่นก่อนเลย เพราะถ้าเราไม่หาตัวมันก็อัพปืนไม่ได้อะ ปืนสำหรับสายโบอะ มีตัวไหม ไม่มี เขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ ขี่รถขึ้นชาร์จเลยเนี่ย แล้วหอนาฬิกาโคตรเงียบอะ พี่ก็ต้องไปเปิดลาแล้ว แล้วดีไปยิงกันตรงไหนวะ เฮ้ยมีตัว มีตัวมีตัว ได้ยินเสียงนะ น้องๆได้ยินกันเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันยิงอยู่ตรงไหนวะไอ้คนอะ ตอนนี้เวลสองครึ่งละ ไอ้คนมันอยู่ตรงไหนวะ มันไม่โผล่ออกมาให้เรายิงอะ อันนี้มันสายแคมป์ เนี่ยยิงอยู่เนี่ยแต่ยิงอยู่ตรงไหนก่อน อยู่ในของมันวะ เฮ้ยมันอยู่บนหัวเราเนี่ย เห็นอะไรไหม มันออกหน้าต่างมาแล้ว ตาย แล้วมีอีกตัว เฮ้ยเชื่อมีอีกตัว ผ่านยาก่อน แล้วค่อยไปดักวง เฮ้ยอันนี้มันมันเอาจัดเลยดูดิ เอาดิเอาดิเฮ้ยมันมันยิงรถพี่เนี่ย ต้องไปดักวงแล้วไอ้เนี่ย เฮ้ยมันไม่เข้าวงเหรอวะ ตายนะบอกไว้ก่อนนั่นไง เฮ้ยพี่ได้อัพอัพสามมาแล้ว คือปืนออกเสียงอย่างยากเลย จะวิ่งมาฝั่งไหนวะ ยาหมดแล้วเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ไหนวะ นั่นไง ดูดิโคตรลั่น ใครอยากเล่นก็ ไปเล่นกันได้นะ คือมันเป็นปืนที่โคตรโหด มันโหดอยู่แล้วแหละแต่คือพอเจมอัพ ปั๊บมาแบบเนี้ย คือมันยิ่งโหดขึ้นอะ <coughs> แล้วคือคิวไปแปดตัวแล้วนะ <coughs> ด้านหน้าอีกหนึ่งคิว คือเป็นไรไม่รู้ตอนหาคิวแล้วเสียงมันชอบแหบอะ เป็นไหนของเขาอะ ดูนะโคตรลั่นอะไม่ต้องสโคบเลย ดูดิลากหัวโคตรคม เอ้า แบบนี้ก็โดนดิครับ เอ้าเจ็บจัด ทำอะไรของมันวะ มันจะเอากับพี่เหรอ อุ้ยเชี่ยปืนอะไรวะน่ะ มาดิเอ้า ตายเฉยเลย มีอักไหม อุ้ยลงปุ๊บได้อักเลยเจมใจดีจัด ต้องไปหาคนแล้วแบบนั้น แล้วได้ตะโขบสีด้วย มาดิ มีใครลงเปล่า เอาไม่มีใครลงเลยเหรอ เนี่ยพอได้อักแล้วมันไม่มีตัวยิงเลยอะ ด้านล่างมีคนลงเปล่าวะแต่ขอฟาร์มของแป๊บนึง ดูว่าเกมนี้เจอบอทวะ ไม่น่าบอทมั้ง นั่นไงพูดถึง พูดถึงก็โดนเลย เป็นไงเกือบตายเปิดหัวด้วย แต่ว่าเปิดหัวกลับอะ เฮ้ยด้านล่างเหมือนมีตัว เชี่ยโดนชน ชิบหายแล้ว เกิดใหม่ได้ป่าวะ เฮ้ยอักเรา เกิดดิ เชี่ยแอคด้วยดาบวิเศษ เจอแน่ มันแอคพี่อะ ต้องจัดหน่อยละ คือพี่ไม่ยอมบอกเลย คือแอคแอคแบบแอคเกินอะ แล้วคือประเด็นไม่ได้โกรธที่มันแอคพี่อะคือโกรธที่พี่ได้อาร์คแล้วอะ แล้วเมื่อกี้หน้าจอโทรศัพท์มันค้างด้วยมันเลยยิงไม่ได้ แล้วดูดีได้ปืนอะไรก็ไม่รู้ แล้วจะเล่นอาร์คเกมนะ บอกเลยพี่ล่าล่ามันแน่เกมนะ เฮ้ย คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นว่ะ คุ้นคุ้นเนี่ยคุ้นคุ้นเนี่ยเราอะ นั่นคือได้วิ่งไล่จับครับพี่อะ เอ้ยมันจะชน เหลี่ยม เหลี่ยมจัด อ้าวแอกไรไอ้หนู แอกไรไอ้หนู แอกไร เมื่อกี้แอกไรฮะหืมหืมเป็นไง เป็นไงดาบวิเศษเป็นไง โดนไปครับแล้วไม่เล่นอาร์คด้วยมึงอาพลาดแล้ว <laughs> คือแม่งแอคผิดคนแล้วดังยังดูอยู่ไหม ยังดูอยู่เลยนี่ต้องปืนอาร์คเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แอคปิดคนละยังดูอยู่ด้วยแล้วไม่ออกด้วย แล้วไม่ออกด้วยไงแล้วก็แอคเต็มที่เลยไง ไปซ้ำศพ บอกเลย ซ้ำหมดแม็กอะคนนะ คือไม่ยอมด้วยไง แอคผิดคนแล้วครับไอ้หนู เขาเห็นพี่ยังวะ หรือว่าเห็นแล้วนะ แตก เล็งอย่างนาน แล้วมันขี่ว่ากันยะมากจังมันอยู่ไหน ไปเก็บกระสุนกันดีกว่า เดี๋ยวเราไม่มีกระสุนเล่น ขอแบบ ตึงๆอ่ะอยากใช้อาร์คแบบเต็มประสิทธิภาพอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ เป็นไง เอ้ามันชุบตัวเองได้ อันนี้โป เอาอีกเปล่าอ๋อชอบขี้ขวาเปล่า อุ้ย อ้าว หัวแตก เชี่ยมีคนมา มีคนมาเสือก โอเคพี่ว่าเล่นตรงนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวเข้าวงไม่ได้ ก็คือลอง อากับเก็บเสียงไหมว่าโหดหรือเปล่า แต่เกมนี้พี่ก็ได้รีวิวเต็มที่แล้ว คือมันเป็นปืนที่ลากหัวอย่างง่ายเลย ง่ายมาก ง่ายสุดๆให้แบบโคตรๆลองไปเล่นกันได้ ได้ดีต้องมี skin เหมือนพี่ด้วยอย่างโหด เอ้ยไม่มีเห็ดเลยแค่นะกินเห็ดก่อนดีกว่า อุ้ยยิงแล้วเมื่อกี้ ยิงสวรรค์อีกแล้ว <laughs> ชอบยิงนกด้วยดีเราอะ เอ้ยมันหนีเหรอวะ เอ้ยอันนี้มันหนี หนีไปไหนของมัน แต่เดี๋ยวมันก็ต้องลงอะ เอ้ามันตายวะ เข้าวงดีกว่า แต่มันนั่งขึ้นสีแดงอะยังไม่ตายนะ ดักตรงไหนดีวะ อุ้ย ไอ้นี่อุ้ยอย่าโดนลูกอีหลอย โดนลูกอีหลอยยิง โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาร์ค แพทใหม่บอกเลยลากหัวโคตรง่ายเลยอะ ใครชอบเล่นแบบนี้ก็ไปเล่นกันได้นะ ปืนอย่างตึงอะดูเสร็จแล้วกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยวันนี้พี่ไปละ บายครับ